สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Richman หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันนี้เราขอนำเสนอ สร้างความสุขให้ตัวเองในชีวิตประจำวัน เจ็ด วิธีง่ายๆที่จะทำให้แต่ละวันมีความสุขมากขึ้น ความสุขไม่ได้เป็นสิ่งที่ใครจะมอบให้เราได้ตลอดเวลาและไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้สถานการณ์รอบตัวดีพร้อมแล้ว ถึงจะมีได้ความสุขคือการรู้จักสร้างพัฒนาและเลือกมองในมุมที่ทำให้ใจเราเบาสบายแม้จะมีใครบางคนหรือบางเรื่องที่พยายามลดค่าหรือทำให้เรารู้สึกแย่ก็ตาม ในโลกนี้ไม่มีใครหลีกเลี่ยงคำพูดหรือน้ำใจอันไม่จริงใจของคนบางคนได้แต่สิ่งที่เราทำได้ คือการเลือกจัดการใจของตัวเองให้เป็นเลือกที่จะมองโลกเลือกที่จะวางใจ และเลือกเส้นทางที่จะพาตัวเองไปสู่ความสุขในแบบที่เราเป็น โดยไม่ต้องสนใจหรือยึดติดกับเสียงของคนที่ไม่หวังดี บทความนี้ผมจะพาคุณไปพบกับเจ็ดวิธีง่ายๆที่ใครก็ทำได้เพื่อสร้างความสุขให้ตัวเองในชีวิตประจำวัน พร้อมตัวอย่างในสถานการณ์จริงที่จะช่วยเปลี่ยนมุมมอง และทำให้คุณเห็นว่าความสุขมันอยู่ใกล้กว่าที่ ข้อหนึ่ง เริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกขอบคุณ การที่เราจะมีความสุขได้ในแต่ละวัน ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอเหตุการณ์พิเศษใหญ่โตแต่มันคือการที่เราตั้งใจ ให้ตัวเองรู้สึกดีตั้งแต่ตื่นนอน ซึ่งหนึ่งในวิธีที่ง่ายและทรงพลังที่สุดคือการรู้สึกขอบคุณ ทำไมต้องขอบคุณ เพราะมันเป็นการฝึกใจให้มองเห็นสิ่งดีๆที่เรามีอยู่แล้ว แทนที่จะมัวแต่มองหาสิ่งที่ขาดหาย หรือยังไม่ได้รับจากใครบางคน ยิ่งถ้าเรากำลังเผชิญกับคนที่คิดไม่ดีพยายามพูดจาทำร้ายใจการรู้จักขอบคุณสิ่งดีๆที่เหลืออยู่ในชีวิตจะช่วยให้เรารู้สึกมั่นคง และไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่มีค่าเหล่านั้น ตัวอย่าง สมมุติว่าคุณตื่นเช้ามาแล้ว เจอข้อความแย่ๆจากคนที่คุณไม่อยากยุ่งด้วยหรือรู้สึกผิดหวัง เพราะคนบางคนปฏิบัติกับคุณไม่ดีลองเปลี่ยน จากการจมอยู่กับความรู้สึกแย่มาเป็นขอบคุณที่ตัวเองยังมีโอกาสตื่นขึ้นมาเจอแสงแดดในเช้าวันใหม่ ขอบคุณที่ร่างกายยังแข็งแรง ขอบคุณที่มีครอบครัวเพื่อนแท้หรือใครสักคนที่ยังอยู่ข้างๆ แม้สิ่งเหล่านี้ดูเล็กน้อยแต่การเริ่มต้นวันด้วยพลังใจ เช่นนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกถึงคุณค่าของชีวิตมากขึ้น ทำให้ต่อให้ทั้งวันมีเรื่องแย่ๆผ่านเข้ามาคุณ ก็ยังมีพื้นที่แห่งความสุขของตัวเองอยู่เสมอ สิ่งที่ได้ เมื่อใจเราเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกขอบคุณมันจะส่งผลให้มุมมองของเราต่อเรื่องต่างๆเปลี่ยนไป จากมองแง่ลบเป็นมองเห็นแง่ดีจากรู้สึกไม่พอใจเป็นรู้สึกพอเพียง และจากหวังพึ่งคนอื่นเป็นเรียนรู้ที่จะสร้างความสุขด้วยตัวเอง เทคนิคฝึกง่ายๆ ก่อนลุกจากเตียงให้หลับตาแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ขอบคุณที่ได้มีชีวิตอีกวันขอบคุณที่ยังมีลมหายใจขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือเขียนสามสิ่งที่รู้สึกขอบคุณลงในสมุดโน้ตทุกเช้าจะช่วยให้ใจเรานุ่มขึ้นและเปิดรับพลังดีๆตลอดทั้งวัน บทสรุปข้อแรก เพราะการขอบคุณคือการยืนยันกับตัวเองว่าแม้โลกจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ชีวิตเรายังมีเรื่องดีๆเสมอ เป็นเกราะป้องกันใจที่ทำให้เรามีความสุขได้ โดยไม่ต้องให้ใครหรืออะไรมากำหนดคุณค่าของเรา ข้อ สอง อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นและปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ หนึ่งในต้นตอของความทุกข์และความไม่สบายใจของคนเรามักเกิดจากการเอาใจไปอยู่กับอดีตหรือ กังวลกับอนาคตโดยเฉพาะเวลาที่ต้องเจอกับคนที่ไม่หวังดีหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่า แต่รู้ไหมครับ ความสุขเกิดขึ้นได้เมื่อเราเลือกอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่ทำได้อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าและปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้บ้าง ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะชีวิตคือช่วงเวลาที่กำลังเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วหรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ถ้าเรามัวแต่เก็บเรื่องแย่ๆในอดีต หรือคอยระแวงคนที่คิดไม่ดีกับเรามันก็เหมือนเรายอมให้สิ่งที่หมดไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่เกิดมากำหนดความสุขของปัจจุบัน และสุดท้ายก็กลายเป็นคนที่เหนื่อยใจทั้งที่ความจริงเรื่องเหล่านั้น มันไม่ได้มีผลอะไรกับวันนี้เลย ตัวอย่าง คุณเคยไหมครับที่ถูกใครสักคนพูดจาไม่ดีหรือดูถูกคุณเมื่อเดือนก่อนหรือปีที่แล้วแล้วคุณเก็บคำนั้นเอาไว้ในใจ พอถึงวันนี้แม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแต่คุณก็ยังเจ็บปวดยิ่งถ้าเป็นคนที่ชอบนินทาเราแวะมาปั่นหรือจ้องจับผิด ทุกครั้งที่นึกถึงมันก็ทำให้ทั้งวันหม่นหมองไปหมด ถ้าเป็นแบบนี้ สิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่พยายามเอาชนะใจคนเหล่านั้น หรือพิสูจน์อะไรทั้งนั้น แต่คือการปล่อยวางมันออกไปแล้วโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของคุณในตอนนี้ สิ่งที่ได้ เมื่อใจเราอยู่กับปัจจุบันได้เราจะรู้ว่า ตอนนี้เรายังมีอะไรดีๆอยู่บ้าง ยังมีโอกาสใหม่ๆที่รอให้เราได้ใช้ ยังมีความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในทุกวัน และมันจะช่วยทำให้ใจเราสงบขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเราไม่ได้ยอมให้อดีตหรือคนแย่ๆมาทำร้ายเราได้อีก เทคนิคฝึกง่ายๆ ทุกครั้งที่รู้สึกว่าใจเริ่มกังวลคิดมากหรือโกรธเคืองใครให้นั่งนิ่งๆหลับตาหายใจลึกๆ สามถึงห้า นาที แล้วถามตัวเองว่า เรื่องนี้ฉันควบคุมมันได้ไหม ถ้าตอบว่าไม่ได้ให้ปล่อย ถ้าตอบว่าได้คิดต่อว่าจะจัดการอย่างไร โดยไม่ทำร้ายใจตัวเอง หรือทุกเย็นก่อนนอนลองทบทวนว่าวันนี้เรามีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างสามอย่างไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนให้เก็บสิ่งนั้นไว้ในใจ บทสรุป เพราะคนเรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะยกน้ำหนักอดีต หรือแบกความกังวลในอนาคตไปทำร้ายความสุขตัวเองต่อหรือจะเลือกวางมันลงแล้วหันกลับมาอยู่กับสิ่งดีๆในปัจจุบัน และเมื่อคุณเลือกปล่อยวางได้จะพบว่าชีวิตมีความสุขง่ายขึ้นมาก โดยไม่ต้องไปเสียเวลากับใครที่ไม่มีค่าในชีวิตเราเลย ข้อ สาม เลือกเสพแต่สิ่งดีๆที่เติมพลังใจ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสุขของเราแบบไม่รู้ตัวก็คือสิ่งที่เราเสพในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคนรอบตัวข่าวสาร ในโซเชียลเพลงที่ฟังหนังที่ดูหรือแม้แต่บทสนทนาเล็กๆน้อยๆ ที่เราเผลอรับเข้ามา มันสามารถส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกและทัศนคติของเราได้ทั้งหมด ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะถ้าเรายังอนุญาตให้ตัวเองเสพแต่เรื่องแย่ๆข่าวลบๆ หรือฟังคำดูถูกคำนินทาของคนที่ไม่หวังดี มันก็เหมือนกับการเอาขยะมาเทใส่หัวใจตัวเองทุกวัน ต่อให้พยายามทำใจดีแค่ไหน สุดท้ายใจเราก็จะเต็มไปด้วยความหม่นหมองความกังวล และความรู้สึกด้อยค่าโดยไม่รู้ตัว ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราเริ่มเลือกเสพเลือกฟังเลือกมองแต่สิ่งที่เป็นพลังบวก มันจะช่วยปรับอารมณ์และพลังใจเราให้แข็งแรงขึ้นรู้สึกมีคุณค่า และพร้อมจะรับมือกับเรื่องต่างๆได้อย่างใจเย็น ตัวอย่าง สมมุติว่าคุณเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้ เพราะโดนคนรอบข้างมองว่าไม่มีค่าหรือพูดจาดูถูกว่าทำไม่ได้หรอก ถ้าในช่วงเวลานั้นคุณเลือกเสพแต่ข้อความในโซเชียลที่บ่นเรื่องแย่ๆของคนอื่นข่าวลบๆ หรือดูคลิปดราม่าคำพูดดูถูกซ้ำๆ คุณจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมืดมนไม่มีทางออกและไม่อยากลุกไปทำอะไรเลย แต่ถ้าคุณเลือกปิดทุกอย่างแล้วไปฟังพอดแคสต์หรือดูวิดีโอเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองฟังเพลงที่ให้กำลังใจหรืออ่านบทความดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิต มันจะเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพลังงานในใจคุณได้ทันที สิ่งที่ได้ เมื่อเราเสพสิ่งดีๆมากขึ้นจิตใจ เราจะค่อยๆซึมซับความคิดบวกความรู้สึกดีๆ และแนวทางที่ทำให้ชีวิตเราเบาสบายขึ้น เราจะเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเห็นค่าของตัวเองชัดขึ้น และไม่รู้สึกแย่เพราะคำพูดหรือสายตาของคนที่ไม่หวังดีอีกต่อไป เทคนิคฝึกง่ายๆ กำหนดช่วงเวลาในแต่ละวันเช่นตอนเช้า หรือตอนก่อนนอนให้ตัวเองได้เสพสิ่งที่เป็นพลังบวกเท่านั้น เช่นฟังพอดแคสต์สร้างแรงบันดาลใจ ดูวิดีโอแนวคิดบวก หรืออ่านหนังสือดีๆสักบท ลองตั้งกฎกับตัวเองว่าจะไม่เสพข่าวลบดราม่าหรือคอมเมนต์แย่ๆบนโซเชียลในช่วงเช้า เพราะช่วงเวลาเช้าคือช่วงที่อารมณ์เราไวต่อสิ่งกระตุ้นมากที่สุด หลีกเลี่ยงคนที่เอาแต่บ่นหรือชวนพูดจาแง่ลบ ถ้าจำเป็นต้องเจอให้ฟังให้น้อยแล้ว หาทางเติมสิ่งดีๆให้ตัวเองต่อทันที บทสรุปข้อ สาม เพราะสิ่งที่เราเสพทุกวันมันมีผลต่อใจเราอย่างมหาศาล ถ้าอยากมีความสุขขึ้นในชีวิตประจำวันต้องเริ่มเลือก และจัดระเบียบสิ่งที่ปล่อยให้เข้ามาในชีวิต แล้วคุณจะพบว่าโลกใบเดิมๆคนรอบตัวชุดเดิมๆ ถ้าใจเราแข็งแรงพอมันก็ไม่มีอะไรทำร้ายความสุขเราได้อีก ข้อ สี่ ให้เวลากับตัวเองในสิ่งที่ชอบโดยไม่ต้องรู้สึกผิด ความสุขของคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งยิ่งใหญ่ หรือความสำเร็จเสมอไปหรอกครับ บางครั้งมันแฝงตัวอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาที่เราได้ทำในสิ่งที่รักได้อยู่กับตัวเอง และได้ทำอะไรเพื่อใจตัวเองบ้าง โดยไม่ต้องไปคำนึงถึงสายตาใคร แต่ปัญหาคือหลายคนมักปล่อยให้ตัวเองติดกับดักของคำว่าหน้าที่หรือความคาดหวังจากคนอื่นมากเกินไปจนลืมไปว่า คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือตัวเราเอง ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะต่อให้คุณทำงานหนักแค่ไหนประสบความสำเร็จแค่ไหน หรือพยายามทำให้คนอื่นพอใจแค่ไหน ถ้าสุดท้ายคุณไม่เคยให้เวลากับตัวเอง ไม่เคยให้รางวัลใจตัวเอง เลยชีวิตก็จะค่อยๆกลายเป็นเครื่องจักร ไม่มีความสุขที่แท้จริงหลงเหลืออยู่ และเมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้หรือเจอคำพูดแย่ๆจากคนที่ไม่หวังดี คุณจะไม่มีพื้นที่ปลอดภัยให้ใจได้พักเลย เพราะคุณละเลยมันไปนานเกินไป ตัวอย่าง ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าใครสักคนต้องทำงานหนักทุกวันกลับบ้านมาก็เจอแต่คนที่บ่นดูถูกหรือชอบจับผิด ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวไม่มีเวลาทำสิ่งที่ตัวเองรัก ไม่ได้ดูหนังที่อยากดูไม่ได้ไปเดินเล่นร้านกาแฟที่ชอบ หรือแม้แต่ไม่ได้เปิดเพลงโปรดฟังเลย ต่อให้เขาเก่งแค่ไหนใจก็อ่อนล้าและหมดแรงจะสู้ แต่ในทางกลับกัน คนที่รู้จักแบ่งเวลาให้ตัวเองบ้าง ในแต่ละวันอย่างน้อย สิบ ยี่สิบ นาทีได้ทำสิ่งเล็กๆที่ตัวเองชอบ เช่นอ่านหนังสือเล่นดนตรีทำอาหาร หรือเดินออกไปรับลม คนคนนั้นจะมีพลังใจมีพื้นที่ปลอดภัยในใจตัวเองไว้ต้านทานคำพูดลบๆ และความกดดันจากโลกภายนอกได้ดีขึ้น สิ่งที่ได้ เมื่อคุณเริ่มให้เวลากับตัวเองบ้างคุณจะรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้น่าเบื่อไม่ได้โดนกดดันจนเกินไป และความสุขจะค่อยๆเกิดขึ้นในทุกๆวันจากสิ่งเล็กๆตรงนั้นเอง คุณจะรู้สึกดีขึ้นรักตัวเองมากขึ้น และไม่ต้องไปวิ่งหาการยอมรับจากคนที่ไม่เห็นค่าคุณอีกต่อไป เทคนิคฝึกง่ายๆ ลองเขียนรายการสิ่งที่คุณชอบหรือเคยอยากทำไว้อย่างน้อยห้าอย่างอาจเป็นเรื่องง่ายๆ เช่นดื่มกาแฟดีๆสักแก้วฟังเพลง เพราะเพราะสัก ยี่สิบ นาทีอ่านหนังสือเล่มโปรด หรือแค่เดินเล่นใต้ต้นไม้ เลือกทำวันละอย่างใช้เวลาไม่ต้องนานแค่ให้รู้สึกว่าฉันได้ทำเพื่อตัวเองแล้ว ห้ามรู้สึกผิดหรือเอาไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น เพราะนี่คือช่วงเวลาของคุณจริงๆ อย่าเอาความสุขเล็กๆของตัวเองไปแลกกับคำพูด หรือความคาดหวังของใครที่ไม่รู้ใจคุณ บทสรุปข้อ สี่ เพราะชีวิตที่ดีไม่ได้หมายถึงการเป็นที่ยอมรับของทุกคน หรือทำทุกอย่างถูกใจคนอื่นเสมอไป แต่คือการได้ใช้ชีวิตแบบมีพื้นที่เล็กๆ ให้หัวใจตัวเองบ้างได้พักได้ยิ้มกับสิ่งที่ตัวเองรัก และเมื่อเรารู้จักเติมเต็มใจตัวเองความสุขจะเกิดขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องไปแคร์เสียงนินทา หรือคำดูถูกของใครให้เปลืองใจเลย ข้อ ห้า อยู่กับปัจจุบันให้เป็นอย่าปล่อยใจไปกับอดีต หรืออนาคตมากเกินไป หนึ่งในสาเหตุใหญ่ที่ทำให้คนเราทุกข์ใจง่ายเสียสุขภาพจิตและหมดความสุข ในแต่ละวันก็คือการเผลอปล่อยใจให้หลงวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ทั้งๆที่ความจริงชีวิตของเรามีอยู่แค่ตอนนี้แค่เวลานี้เท่านั้น ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะอดีตก็คือสิ่งที่เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว จะเสียดายจะเสียใจหรือจะโทษใคร มันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ส่วนอนาคตก็เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นจะกังวลมากแค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยให้พรุ่งนี้ดีขึ้น แต่จะทำให้ใจเหนื่อยเปล่าๆ ถ้าเราเอาใจไปผูกติดอยู่กับสองสิ่งนี้มากเกินไป มันจะขโมยความสุขเล็กๆของเราที่มีอยู่ตรงหน้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ตัวอย่าง มีคนคนหนึ่งเคยผิดหวังจากความรักถูกคนที่ไว้ใจทำร้ายความรู้สึกจนพัง เขาเอาแต่คิดซ้ำๆว่าทำไมต้องเป็นเขาทำไมต้องเจอแบบนี้ทำไมอีกฝ่ายถึงใจร้ายขนาดนั้น และทุกๆวันเขาก็เฝ้ากังวลว่าข้างหน้าจะมีใครมาทำร้ายเขาอีกไหม จะต้องเจ็บอีกหรือเปล่า จะไว้ใจใครได้อีกหรือไม่ สุดท้ายแม้ปัจจุบันเขาจะมีงานดีๆมีเพื่อนดีๆอยู่รอบตัวแต่เขากลับไม่มีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นเลย เพราะใจเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยสักนิดเดียว มันยังวงเวียนอยู่ในอดีต และวิ่งเตลิดไปอนาคตตลอดเวลา สิ่งที่ได้ เมื่อคุณฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบันให้เป็นคุณจะรู้ว่าชีวิตมีสิ่งเล็กๆมากมายที่น่าขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นการได้ตื่นมาเจอเช้าวันใหม่ ได้กินอาหารอร่อยๆสักมื้อได้ยินเสียงเพลงเพราะๆ หรือได้หัวเราะกับใครบางคน สิ่งเหล่านี้ถ้าใจเราไม่อยู่ตรงนี้เราจะมองไม่เห็นคุณค่ามันเลย และเมื่อฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆความสุขในแต่ละวันจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะคุณไม่ได้ปล่อยให้ความสุขของตัวเองถูกขโมยไปด้วยอดีต หรืออนาคตอีกต่อไป เทคนิคฝึกง่ายๆ ทุกเช้าให้ลองตั้งใจสังเกตสิ่งดีๆรอบตัวสักสามอย่างเช่นวันนี้ท้องฟ้าสวยดีเสียงนกเพราะดี หรือกาแฟถ้วยนี้หอมมาก เวลาเจอความคิดวงเวียนเกี่ยวกับอดีต หรือความกังวลเรื่องอนาคต ให้เตือนตัวเองว่าเรื่องนั้นยังไม่ใช่ตอนนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าสำคัญกว่า ลองหากิจกรรมที่ทำให้เราได้อยู่กับปัจจุบันมากๆ เช่นวาดรูปปลูกต้นไม้ออกกำลังกาย หรือแม้แต่การทำความสะอาดบ้าน เพราะกิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้ใจเราจดจ่อกับช่วงเวลานั้นจริงๆ เวลาคุยกับใครพยายามตั้งใจฟังจริงๆ ไม่เล่นมือถือไม่ปล่อยใจลอย คุณจะรู้สึกถึงความสุขเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในการได้เชื่อมต่อกับคนตรงหน้า ข้อ หก เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับใครแล้ว ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองรู้สึกภูมิใจ หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนเราไม่มีความสุขในชีวิตประจำวัน ก็คือการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา บางคนเปรียบเทียบเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องรูปร่างหน้าตาความรักไปจนถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิต พอเห็นว่าใครดูดีกว่าประสบความสำเร็จกว่ามีพร้อมกว่าก็อดรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่พอใจในชีวิตตัวเองไม่ได้ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ชีวิตคนเราคือการเดินทางของแต่ละคน เส้นทางความพร้อมและจังหวะชีวิตของแต่ละคนไม่เคยเหมือนกันเลย ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เหมือนกับการวิ่งแข่งในสนามของคนอื่น คุณจะเหนื่อยโดยไม่รู้ตัวเหนื่อย จากการพยายามเป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่ใช่ เหนื่อยจากการไล่ตามมาตรฐานที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจ และที่สำคัญคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพออยู่เสมอ ซึ่งเป็นพิษต่อใจและขโมยความสุขเล็กๆ ในทุกๆวันไปอย่างน่าเสียดาย ตัวอย่าง เช่นมีผู้หญิงคนหนึ่งทำงานประจำรายได้ปานกลาง เธอพยายามเก็บเงินส่งเสียครอบครัว แต่พอเปิดโซเชียลเห็นเพื่อนอีกคนเที่ยวญี่ปุ่น เดือนละครั้งใช้กระเป๋าแบรนด์เนมขับรถหรู เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าทั้งๆที่ชีวิตเธอมีคุณค่าในแบบที่ตัวเองไม่เคยมองเห็น เธอเป็นลูกที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เพียงแต่เธอเอาชีวิตตัวเองไปวัดค่ากับชีวิตคนอื่น โดยลืมไปว่าแต่ละคนล้วนมีเส้นทางของตัวเอง สิ่งที่ได้ เมื่อเลิกเปรียบเทียบคุณจะรู้สึกเบาใจรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่มี ชีวิตมันไม่ต้องดีที่สุดในสายตาคนอื่นแต่ต้องดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง และเมื่อใจไม่กดดันไม่แบกภาระของใครชีวิตประจำวันก็จะมีความสุขขึ้นอย่างน่าประหลาด เทคนิคฝึกง่ายๆ ทุกครั้งที่รู้สึกเปรียบเทียบให้ถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันมีอยู่ตอนนี้มันมีคุณค่าไหม ลองจดบันทึกความสำเร็จหรือสิ่งดีๆที่ตัวเองทำได้ในแต่ละวันแม้จะเล็กน้อยก็ถือว่ามีค่า จำกัดเวลาเล่นโซเชียลหรือตั้งกฎว่าจะไม่เอาชีวิตจริงไปเปรียบกับภาพในอินเทอร์เน็ต ใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้ตัวเองภูมิใจ โดยไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร บทสรุปข้อ หก เลิกวิ่งตามชีวิตของคนอื่นแล้ว หันมาดูว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นเรา ความสุขไม่ได้เกิดจากการเหนือกว่าคนอื่น แต่เกิดจากการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในแบบที่เราเป็น และเมื่อคุณปล่อยวางการเปรียบเทียบได้ทุกๆวันของคุณจะเต็มไปด้วยความสบายใจ และความสุขที่แท้จริง ข้อ เจ็ด เรียนรู้ที่จะให้อภัยและปล่อยวางสิ่งที่ทำร้ายใจ ในแต่ละวันของชีวิตเราอาจต้องเจอทั้งคำพูดแย่ๆการกระทำแย่ๆหรือเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นจากคนใกล้ตัวคนรู้จักหรือแม้แต่คนไม่รู้จัก ถ้าคุณเก็บทุกเรื่องไว้ในใจ ปล่อยให้ความโกรธความแค้นความไม่พอใจสะสมอยู่ในใจนานๆ มันจะกัดกินความสุขและพลังชีวิตของคุณไปอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะใจคนเรามีพื้นที่จำกัด ถ้าคุณปล่อยให้พื้นที่นั้นเต็มไปด้วยความเกลียดความเจ็บปวดความเสียใจ คุณจะไม่มีพื้นที่ว่างพอสำหรับความสุขความสงบหรือพลังดีๆ และบ่อยครั้งคนที่ทำให้เราเจ็บปวดเขาไม่เคยรู้สึกอะไรกับสิ่งที่ตัวเองทำเลย สุดท้ายก็มีแต่เรานั่นแหละที่ต้องแบกความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้คนเดียว ตัวอย่าง ชายคนหนึ่งเคยถูกเพื่อนร่วมงานหักหลังทำให้เขาเกือบตกงาน ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยให้อภัย ไม่เคยลืม และเก็บความแค้นนั้นไว้ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เห็นหน้าหรือได้ยินชื่ออีกฝ่ายใจเขาจะเต็มไปด้วยความเกลียดชังจนนอนไม่หลับ ทำงานไม่มีความสุขสุดท้ายคนที่ทุกข์ที่สุด ไม่ใช่ใครเลยแต่เป็นตัวเขาเอง สิ่งที่ได้ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะให้อภัยไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เพราะใจคุณสมควรได้รับอิสรภาพ คุณจะรู้สึกเบาขึ้นสบายใจขึ้นเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนทางใจ และมีพื้นที่ว่างให้สิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็ม สิ่งนี้จะทำให้ทุกวันของคุณเบาสบาย และรู้สึกมีค่าขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เทคนิคฝึกง่ายๆ เขียนชื่อคนหรือเหตุการณ์ที่เคยทำให้เจ็บใจลงในกระดาษแล้วพูดกับตัวเองว่าฉันให้อภัย ไม่ใช่เพราะเขาดีแต่เพราะฉันคู่ควรกับความสงบ เมื่อเจอความรู้สึกแค้นหรือโกรธให้สูดลมหายใจลึกๆแล้วบอกกับใจว่าเรื่องนี้ฉันขอปล่อยไป หันมาสนใจสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตแทนอย่าให้เรื่องร้ายๆครองใจนาน หากิจกรรมที่ทำให้ใจสงบเช่นการเดินเล่นฟังเพลงอ่านหนังสือธรรมะหรือทำบุญเล็กๆ บทสรุปข้อ เจ็ด ให้อภัยไม่ใช่เพื่อลืมแต่เพื่อปล่อยวาง เพราะคนที่คู่ควรกับความสงบสุขคือคุณไม่ใช่คนที่ทำร้ายคุณ และเมื่อคุณปล่อยเรื่องแย่ๆออกไปได้ทุกๆวันของชีวิตจะเบาสบาย และเต็มไปด้วยพลังใจที่สดใสขึ้นอย่างชัดเจน มาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ฟังมาจนถึงตรงนี้แสดงว่าคุณคือคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณไม่ได้อยากแค่ใช้ชีวิตไปวันๆแบบเดิมๆ แต่คุณกำลังมองหาวิธีสร้างความสุขให้ตัวเอง โดยไม่ต้องสนใจคนที่คิดไม่ดีกับเราไม่ต้องแบกคำพูดแย่ๆ ไม่ต้องยอมให้ใครมาทำลายใจเราอีกต่อไป เพราะความสุขมันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นหยิบยื่นให้ แต่เป็นสิ่งที่เราเลือกสร้างเลือกเก็บและเลือกปกป้องมันเอาไว้ด้วยตัวเอง และทั้งหมดเจ็ดข้อที่ผมแบ่งปันในวันนี้ก็คือเครื่องมือเล็กๆ ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นเก็บความสุขเล็กๆ ในทุกๆวันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดการวางใจ การปล่อยวางหรือการให้อภัย ทั้งหมดนี้ถ้าคุณค่อยๆฝึกค่อยๆทำชีวิตของคุณจะเบาขึ้นสงบขึ้น และสุขขึ้นในแบบที่ไม่ต้องรอให้ใครมารับรอง สรุป ความสุขคือของขวัญที่เราต้องมอบให้ตัวเองทุกวัน อย่าปล่อยให้คำพูดแย่ๆคนคิดไม่ดีหรือสถานการณ์ร้ายๆมาดึงใจคุณลง ชีวิตเรามีคุณค่าเกินกว่าจะยกอำนาจให้ใครมาทำลาย เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องอยู่กับตัวเราตลอดไปก็คือตัวเราเอง ให้คุณเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้ตัวเองภูมิใจ เก็บเรื่องดีๆใส่ใจคนที่หวังดีกับเราและปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะเมื่อใจเราสงบความสุขก็จะเกิด เมื่อเราเป็นตัวของตัวเองอย่างมั่นคง ความสุขที่แท้จริงจะไม่ต้องขอใครไม่ต้องรอให้ใครยอมรับ แต่มันจะค่อยๆเกิดขึ้นในใจคุณทุกๆวัน เอาละครับผมขอฝากคำคมโดนใจให้ทุกๆท่านว่า จงอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเรา แต่จงใช้เวลานั้นสร้างชีวิตที่เราภูมิใจให้ตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาแบบนี้มีประโยชน์ หรืออยากได้แรงบันดาลใจแนวคิดพัฒนาชีวิตความรู้จิตวิทยาดีๆ กดติดตามช่อง The Richman หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้ได้เลยครับ ที่นี่เราจะมีเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้คุณทุกสัปดาห์ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างชีวิตที่ดีและมีความสุขได้ ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ต่อใจตัวเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเสมอ